ธรรมะสำหรับคนรุ่นใหม่ การใช้ชีวิตอย่างมีสติในโลกยุคดิจิทัล เจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย การดำรงชีวิตในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เทคโนโลยีและโลกดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในทุกแง่มุมของชีวิต อาจทำให้หลายครั้งเราหลงลืมแก่นแท้ของการใช้ชีวิตที่ดีงามไปบ้าง วันนี้อาตมภาพจึงขอนำเสนอธรรมะที่จะช่วยให้ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ และสามารถดำรงตนอยู่ได้อย่างมีความสุขและสงบ ท่ามกลางกระแสแห่งโลกดิจิทัลอันเชี่ยวกราก หัวใจสำคัญของธรรมะที่เราจะมากล่าวถึงในวันนี้คือ สติ สติเป็นธรรมะพื้นฐานที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางชีวิตให้พ้นจากความมืดบอด สติคือความระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกำลังทำสิ่งใด คิดสิ่งใด หรือรู้สึกสิ่งใด คำว่าสติมาจากภาษาบาลี แปลว่าการระลึกได้ การกำหนดรู้ การไม่หลงลืม ในพระไตรปิฎก สติถูกกล่าวถึงอย่างสม่ำเสมอในฐานะองค์ประกอบสำคัญของมรรคมีองค์แปดหรือที่เรียกว่ามรรคอันประกอบด้วยองค์แปดประการ อันเป็นหนทางอันประเสริฐที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดประการได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สาม สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบ และ แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ จะเห็นได้ว่าสติอยู่เป็นลำดับที่เจ็ด แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการหนุนเนื่ององค์ธรรมอื่นๆให้สมบูรณ์ การมีสติทำให้เราสามารถพิจารณาเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง สัมมาทิฏฐิ คิดพิจารณาด้วยจิตใจที่ต้องการ สัมมาสังกัปปะ พูดจาด้วยถ้อยคำที่สร้างสรรค์ สัมมาวาจา กระทำการงานด้วยความไม่เบียดเบียน สัมมากัมมันตะ เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ เพียรพยายามในการทำความดี และละเว้นความชั่ว สัมมาวายามะ และเมื่อสิ่งเหล่านี้ตั้งมั่น ก็จะนำไปสู่ความสงบแห่งจิตใจ สัมมาสมาธิ ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่าเข้ามาอย่างมหาศาล โลกโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มต่างๆ ที่มีเนื้อหาหลากหลาย อาจทำให้เราเสพข้อมูลต่างๆ อย่างไม่รู้ตัว ขาดการใคร่ครวญ ไร้สติ การกดไลค์ กดแชร์ หรือแสดงความคิดเห็นไปโดยไม่ทันคิด อาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ มากมาย สติจึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันและแว่นตาที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน และเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างเหมาะสม การประยุกต์ใช้สติในชีวิตประจำวันสำหรับคนรุ่นใหม่ในโลกดิจิทัลนั้น สามารถทำได้หลายประการ เริ่มต้นจากการฝึกสติในการรับข้อมูลข่าวสาร เมื่อเราเลื่อนฟีดในโซเชียลมีเดีย ลองหยุดสักนิด หายใจลึกๆ ถามตัวเองว่า ข้อมูลนี้มีประโยชน์ต่อเราหรือไม่ มันทำให้เรารู้สึกอย่างไร มันควรค่าแก่การแชร์ หรือแสดงความคิดเห็นหรือไม่ การถามตัวเองเช่นนี้ จะช่วยให้เรามีเวลาพิจารณา แทนที่จะไหลไปตามกระแสของข้อมูลโดยอัตโนมัติ อีกประการหนึ่งคือ การใช้สติในการสื่อสารออนไลน์ ก่อนที่เราจะโพสต์ข้อความ แสดงความคิดเห็น หรือส่งข้อความใด ๆ ให้ลองพิจารณาถึงผลที่จะตามมา การใช้ถ้อยคำที่สุภาพ สร้างสรรค์ ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง หรือทำร้ายจิตใจผู้อื่น การมีสติในการสื่อสารออนไลน์ จะช่วยลดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง การไซเบอร์บูลลี่ และสร้างบรรยากาศที่ดีในการสื่อสาร นอกจากนี้การมีสติในการบริโภคสื่อดิจิทัลก็เป็นสิ่งสำคัญ เรามักจะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอต่างๆ เป็นเวลานานโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต การตั้งเวลาในการใช้งานหรือการกำหนดช่วงเวลาปลอดหน้าจอในแต่ละวัน จะช่วยให้เรามีเวลาพักผ่อนสายตา ได้ทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่สร้างสรรค์ และมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวมากขึ้น ลองนึกภาพเรื่องราวของน้องแก้ม นักศึกษาปี สาม ที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการใช้โซเชียลมีเดียเป็นอย่างมาก ชีวิตส่วนใหญ่ของน้องแก้มผูกติดอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เธอชอบอัปเดตชีวิตประจำวัน แชร์รูปภาพ และแสดงความคิดเห็นในโพสต์ต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องแก้มไปเจอโพสต์ที่แสดงความคิดเห็นในเชิงลบ และดูหมิ่นผู้อื่น เธอรู้สึกโกรธและไม่พอใจอย่างมาก โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด จึงรีบเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อต้านอย่างรุนแรง ซึ่งต่อมาได้ทราบว่าข้อมูลนั้นคลาดเคลื่อน และคำพูดของเธอได้สร้างความเสียหายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง หลังจากเหตุการณ์นั้น น้องแก้มรู้สึกเสียใจและตระหนักถึงผลของการกระทำที่ขาดสติ เธอจึงเริ่มค้นหาวิธีที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น เธอเริ่มจากการฝึกสติในชีวิตประจำวัน โดยการกำหนดรู้ลมหายใจ การเดินอย่างมีสติ การรับประทานอาหารอย่างมีสติ เมื่อน้องแก้มเริ่มมีสติ เธอก็พบว่าตัวเองสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น มีความอดทนมากขึ้น และเริ่มใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น เมื่อเธอเข้าไปในโซเชียลมีเดียอีกครั้ง แทนที่จะรีบแสดงความคิดเห็น เธอจะหยุดพิจารณาข้อมูลนั้นก่อน ถามตัวเองว่า นี่คือความจริงหรือไม่ การแสดงความคิดเห็นของฉันจะสร้างประโยชน์หรือก่อให้เกิดโทษ ถ้าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้อง จะมีวิธีอื่นในการแก้ไขหรือชี้แจงหรือไม่ การมีสติทำให้น้องแก้มสามารถแยกแยะข้อมูลที่มีประโยชน์ ออกจากข้อมูลที่ไร้สาระ หรือข้อมูลที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง และเลือกที่จะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ นอกจากนี้ น้องแก้มยังฝึกสติในการสื่อสาร โดยตั้งใจใช้ถ้อยคำที่สุภาพ แทนที่จะใช้คำพูดที่หยาบคายหรือก้าวร้าว เธอเรื่องโพสต์ข้อความที่สร้างสรรค์ ให้กำลังใจ และแบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆในโซเชียลมีเดีย และได้รับคำชมเชยในความนุ่มนวลและมีเหตุผล ข้อคิดและการปฏิบัติ การใช้ชีวิตอย่างมีสติในโลกยุคดิจิทัลนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ อาตมภาพขอแนะนำแนวทางในการนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ หนึ่ง เริ่มต้นจากลมหายใจ เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าจิตใจกำลังว้าวุ่น สับสน หรือกำลังจะใช้อารมณ์ ขอให้หยุดนิ่งสักครู่ สังเกตลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา เป็นเครื่องเตือนสติชั้นดี การกำหนดรู้ลมหายใจจะช่วยดึงจิตใจกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ สอง การใคร่ครวญก่อนโพสต์ ก่อนที่จะกดปุ่มโพสต์ หรือส่งข้อความใด ๆ ในโลกออนไลน์ ขอให้หยุดสัก สาม วินาที ถามตัวเองว่า ฉันแน่ใจหรือว่านี่คือสิ่งที่จะพูด คำพูดนี้จะสร้างผลกระทบอย่างไรต่อผู้อื่น ฉันจะภูมิใจในคำพูดนี้หรือไม่ในภายภาคหน้า สาม การจำกัดเวลาในการใช้สื่อดิจิทัล กำหนดเวลาที่ชัดเจนในการใช้โทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ดิจิทัลอื่น ๆ อาจจะเป็นช่วงเวลาหลังจากตื่นนอน ก่อนนอน หรือช่วงเวลาอาหาร การมีวินัยในการใช้สื่อดิจิทัล จะช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นสำหรับกิจกรรมอื่น ๆ ที่สำคัญกว่า สี่ การเลือกเสพข้อมูลอย่างมีสติ ลองตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับ ว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ มาจากแหล่งใด มีเจตนาแอบแฝงหรือไม่ การเลือกเสพข้อมูลที่มีคุณภาพ จะช่วยให้จิตใจของเราได้รับสิ่งดีๆ และไม่ถูกครอบงำด้วยข้อมูลที่เป็นพิษ ห้า การฝึกสติในทุกอิริยาบถ นอกเหนือจากการใช้สติในการรับข้อมูลข่าวสารแล้ว เราสามารถฝึกสติได้ในทุกกิจกรรมประจำวัน เช่น การเดิน การรับประทานอาหาร การทำงาน การฟังเพลง การใช้สติจะช่วยให้เราสัมผัสถึงความสุขและความสงบในทุกขณะ หก การตระหนักรู้ถึงความไม่เที่ยง โลกดิจิทัลเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ทุกสิ่งล้วนไม่แน่นอน ความนิยม ความคิดเห็น หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่ อาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ การตระหนักถึงความไม่เที่ยง จะช่วยให้เราไม่ยึดติด และสามารถปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น เจ็ด การฝึกเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น การใช้สติยังรวมถึงการมีเมตตาต่อตนเองด้วย หากเราทำผิดพลาดไปจากการขาดสติ ก็ขอให้อภัยตนเอง และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น เช่นเดียวกัน การมีเมตตาต่อผู้อื่น จะช่วยให้เราเข้าใจ และไม่ตัดสินผู้อื่นอย่างรวดเร็ว การใช้ชีวิตอย่างมีสติในโลกดิจิทัล ไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากเทคโนโลยี แต่เป็นการนำธรรมะมาเป็นเครื่องนำทาง เพื่อให้เราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างชาญฉลาด และเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและสังคม การมีสติจะช่วยให้เราเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยี ไม่ใช่ถูกเทคโนโลยีควบคุม ขอให้ทุกท่านจงตั้งมั่นในการฝึกฝนสติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกออฟไลน์หรือออนไลน์ จงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลา ด้วยการมีสติเป็นเครื่องนำทาง ชีวิตของท่านจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความหมายที่แท้จริง ขอเจริญพร ให้อานิสงส์แห่งการเจริญสติ จงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน ทุกท่านเทอญ